และเมื่อโตกุลคานครับจับตัวจาบูฮานะครับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของเตมูจินไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโตกุลคานก็ทำการส่งตัวจาบูฮานะครับให้กับเตมูจินนะครับเพื่อให้เตมูจินนั้นได้ทำการตัดสินโทษละครับ มีตำนานเล่าขานกันแล้วครับว่าบรรพบุรุษของชาวมองโกนั้นน่าจะเป็นการผสมผสานกันละครับของ2เชื้อชาติอย่างชาวตะวันตกแล้วก็ชาวตะวันออกซึ่งสิ่งนี้นะครับทำให้รูปพรรณสันฐานของชาวมองโกนี้มีผิวพรรณละครับที่แตกต่างจากชาวเอเชียพอสมควรแล้วครับรวมถึงเส้นผมด้วยเนี่ยนะฮะเส้นผมของชาวมองโกเนี่ยมักจะมีลักษณะที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนคล้ายๆกับชาวตะวันตกอีกด้วยละครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับจุดกำเนิดของความยิ่งใหญ่ของชนเผ่ามองโกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยง่ายแล้วครับจุดเริ่มต้นของเผ่ามองโกที่ยิ่งใหญ่นั้นเป็นเพียงแค่เผ่าเล็กๆครับเป็นจุดเล็กๆที่อาศัยอยู่นะฮะอย่างกระจัดกระจายนะครับในทุ่งราบบริเวณแถบประเทศมองโกเลียในปัจจุบันแล้วก็ในแถบทะเลทรายโกบีนะฮะแหมแล้วก็ชนเผ่ามองโกนี้อยู่ร่วมกันแล้วครับกับชนเผ่าอื่นอีกเป็นร้อยๆชนเผ่าเลยละครับคุณผู้ชมครับซึ่งชนเผ่าต่างๆนะครับที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นก็ต้องเผชิญกับความไม่อุดมสมบูรณ์มากนักละครับโดยเสบียงอาหารก็มักจะหาได้เนี่ยนะครับเฉพาะในช่วงฤดูใบไม้ผลิซะเป็นส่วนใหญ่ครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับหากจะว่ากันตรงๆแล้วเนี่ยนะฮะชนเผ่ามองโกเนี่ยไม่ได้มีความสูงส่งนะครับไปกว่าชนเผ่าอื่นในแถบนั้นเลยอย่างไรก็ดีนะครับชนเผ่ามองโกนั้นมีวัฒนธรรมครับมีแบบแผนประเพณีว่าเด็กๆของเผ่ามองโกเนี่ยก็จะต้องมีความสามารถในการล่าสัตว์แล้วก็จะต้องมีความสามารถในการแหมขี่ม้านะครับด้วยวิธีการใช้มือเนี่ยนะฮะดึงขนสัตว์เอาไว้อย่างเชี่ยวชาญแล้วก็ช่ำชองเลยทีเดียวละครับนั่นก็ไม่เว้นหนูน้อยเตมูจินนะครับผู้ซึ่งเป็นบุตรชายละครับของหัวหน้าเผ่ามองโกอย่างเยซูไกเตมูจินนั้นต้องประสบกับชะตากรรมที่ไม่เข้าข้างด้วยละครับโดยบิดาของเตมูจินนั้นได้ถูกลอบสังหารแถมยังโดนคนในเผ่านะฮะแย่งชิงอำนาจนะครับของเผ่าเนี่ยไปจากครอบครัวของเตมูจินอีกด้วยล่ะครับสิ่งนี้เนี่ยนะครับทำให้เตมูจินนั้นจะต้องระหกระเหินละครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะร่วมเดินทางไปกับเผ่ามองโกที่คุ้นเคยได้อีกเนี่ยนะฮะแต่ว่าหนูน้อยเตมูจินนี่ก็ไม่ได้ย่อท้อครับทำการกัดฟันต่อสู้ชีวิตออกล่าสัตว์แล้วก็ช่วยดูแลนะครับคุณแม่นะฮะแล้วก็น้องๆพี่ๆต่างมารดาของตัวเองอย่างแร้นแค้นแล้วก็สุดชีวิตเลยทีเดียวละครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะครับเตมูจินเป็นเพียงแค่เด็กน้อยคนหนึ่งเนี่ยนะฮะแต่ก็มีความหาญกล้าละครับต่อมาครับเมื่อเตมูจินนี้ได้เติบใหญ่นะครับเขาก็สามารถที่จะกลับมาสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับตนเองแล้วก็ครอบครัวได้อีกครั้งละครับโดยเตมูจินเนี่ยนะครับเขาได้ทำการรวบรวมนะครับแล้วก็สร้างเผ่ามองโกขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะฮะซึ่งแม้ว่าในระยะต้นเนี่ยนะครับจะมีประชากรของเผ่าเนี่ยแหมแค่หลักสิบเท่านั้นเองนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะขยายจากหลักสิบนี้ให้กลายเป็นหลักหลายร้อยคนได้เนี่ยนะครับและเมื่อเตมูจินครับซึ่งเป็นหัวหน้าเผ่ามองโกใหม่เนี่ยนะครับได้เติบโตขึ้นเขาก็ได้ไปขอสาวละครับที่เคยมั่นหมายเอาไว้ในตอนเด็กๆเนี่ยนะฮะโดยเตมูจินนี้เดินทางนะครับไปยังเผ่าหนจีลานะครับแล้วก็ได้พาสาวคนนั้นที่เคยมั่นหมายเอาไว้กลับมายังเผ่ามองโกครับ ซึ่งโดยธรรมเนียมเนี่ยนะฮะของชาวมองโกเนี่ยเมื่อทำการแต่งงานกันแล้วเนี่ยนะครับฝ่ายหญิงหรือว่าเจ้าสาวเนี่ยนะครับจะต้องนำสิ่งของล้ำค่านะครับให้กับผู้ใหญ่ของฝ่ายชายแล้วครับแต่ในกรณีนี้เตมูจินเนี่ยไม่มีบิดาแล้วครับคุณผู้ชมครับดังนั้นเตมูจินจึงคิดว่าจะทำอย่างไรดีนะจึงจะได้ประโยชน์สูงสุดจากสิ่งนี้นะครับเตมูจินคิดอยู่สักพักแล้วก็ทำการตัดสินใจนะครับว่าเตมูจินนี้จะนำสิ่งของที่ล้ำค่าต่างๆที่เจ้าสาวจะต้องมอบให้ฝ่ายบิดานั้นนำสิ่งนี้ไปมอบให้กับสหายร่วมสาบานของบิดาตนอย่างโตกุลข่านละครับโตกุลข่านคนนี้เป็นใครล่ะครับคุณผู้ชมครับโตกุลข่านคนนี้เป็นข่านละครับของเผ่าเคเรอิตนะครับที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วสิ่งนี้กระทำไปเพื่อเป็นการเจริญสัมพันธไมตรีทางการทูตเป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเผ่าสองเผ่านั่นเองครับเรื่องราวต่างๆนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าความเคราะห์ร้ายแล้วครับของเตมูจินนี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้งเนี่ยนะฮะเมื่อเผ่าเบี้ยฉีนะครับซึ่งได้มีความแค้นนะเขาแค้นบิดาของเตมูจินแล้วครับแล้วก็บิดาเตมูจินแม้ว่าจะล่วงลับไปแล้วเนี่ยนะฮะแต่ว่าเผ่าเนี่ยก็พยายามที่จะมาหาทางล้างแค้นเตมูจินและครอบครัวแล้วครับเหตุผลก็เพราะว่าในสมัยที่บิดาแล้วครับของเตมูจินนั้นยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับบิดาของเตมูจินนั้นเคยไปทำการแย่งเจ้าสาวแล้วครับของหัวหน้าเผ่านั้นมาดังนั้นครับชนเผ่าเบี้ยฉีนะครับจึงได้นำทัพนะครับมาบุกโจมตีนะครับเผ่ามองโกซึ่งในคราวนั้นเนี่ยนะฮะเตมูจินก็สามารถหนีรอดไปได้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะโชคดีอะไรตลอดแล้วครับเพราะว่าภรรยาของเตมูจินนะครับที่ชื่อว่าบอเต้เนี่ยนะครับแหมเคราะห์ร้ายแล้วครับถูกพวกเผ่าเบี้ยฉีนะครับจับตัวไปครับเตมูจินนี่เสียใจมากแค้นใจมากในเวลาเดียวกันเลยเนี่ยนะฮะเตมูจินก็พยายามแล้วครับที่จะยกทัพไปช่วยบอเต้ภรรยาของเตมูจินแต่ทว่ากำลังรบนั้นแหมต่างกันมากเกินไปแล้วครับซึ่งนั่นทำให้ทัพของเตมูจินนั้นจะต้องพ่ายแพ้อย่างย่อยยับยับเยินและทำให้นักรบของเผ่ามองโกนี้ตายไปเกินครึ่งกองทัพครับเตมูจินแล้วครับแหมยังไม่ยอมแพ้ครับก็ในเมื่อวิธีเก่าไม่ work ถ้างั้นเตมูจินก็เลยลองใช้วิธีใหม่ดูแล้วครับเตมูจินครับใช้วิธีในการเจรจาเกลี้ยกล่อมนะครับพันธมิตรทางการเมืองที่เตมูจินเคยสร้างเอาไว้อย่างโตกุลข่านนะครับแห่งเผ่าเคราอิตนะครับแล้วก็จาบูฮาแห่งเผ่าจาลานะครับโดยโตกุลข่านครับคนนี้เปรียบเสมือนกับพ่อบุญธรรมแล้วครับของเตมูจินแล้วจาบูฮาอีกคนนึงนี่นะฮะก็คือเพื่อนรักของเตมูจินในวัยเด็กเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าแหมจะเป็นเพื่อนร่วมสาบานเลยทีเดียวแล้วครับและแล้วครับกองทัพพันธมิตรผสมผสาน3เผ่าครับก็สามารถที่จะทำการปราบเผ่าเบี้ยฉีได้สำเร็จนะครับโดยเตมูจินครับสามารถที่จะช่วยเหลือครับภรรยาของเตมูจินให้กลับมาได้ครับและเมื่อเตมูจินเนี่ยนะฮะสามารถที่จะช่วยภรรยาของเตมูจินออกมาจากเผ่านั้นได้เนี่ยนะฮะปัญหาเก่าหายไปแต่ปัญหาใหม่ดันเกิดขึ้นแล้วครับเหตุผลก็เพราะว่าภรรยาของเตมูจินนั้นแหมทำการตั้งครรภ์แล้วครับมีการตั้งครรภ์ขึ้นซึ่งนักประวัติศาสตร์รวมถึงเตมูจินเองนะครับก็ไม่แน่ใจแล้วครับว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์ของภรรยาของเตมูจินนั้นเป็นลูกของใครกันแน่ล่ะครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับชัยชนะในคราวนั้นเนี่ยทำให้คนในเผ่ามองโกแล้วก็เผ่าอื่นอีกหลายเผ่าในทุ่งหญ้าแห่งนั้นเนี่ยนะฮะก็ต่างก็ยกย่องนะครับให้เตมูจินนั้นเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นสุดยอดนักรบเลยทีเดียวละครับโดยเผ่าต่างๆนะฮะที่ต้องการผู้นำที่เข้มแข็งแล้วก็ต้องการผู้ที่สามารถปกป้องตัวเองได้เนี่ยนะฮะก็ได้มาทำการเข้าร่วมกับเตมูจินจำนวนมากมายมหาศาลเลยทีเดียวละครับซึ่งนั่นแหละครับทำให้กองทัพของเตมูจินนั้นมาก มี growth นะฮะเติบโตขึ้นนะอย่างเรียกได้ว่ามีอยู่จำนวนหลายพันคนเลยทีเดียวแล้วครับอันนั้นทำให้ประชากรของเผ่ามองโกนั้นเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะครับตามกำลังศรัทธาแล้วครับที่เตมูจินนั้นสามารถมีชัยไว้ได้นะครับแล้วก็ความสามารถของเตมูจินนั้นทำให้ประชาชนที่ต้องการความปลอดภัยต้องการการปกป้องจากเตมูจินในสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดภัยคุกคามอย่างไร้ทิศทางจนกระทั่งเตมูจินครับมาตัดสินใจแล้วครับว่าได้เวลาแล้วได้เวลาที่ทำการคัดเลือกข่านของเผ่าครับคุณผู้ชมครับผมขอพูดก่อนนิดนึงนะฮะว่าคำว่าข่านเนี่ยนะฮะหมายถึงผู้ที่มีอำนาจสูงสุดครับแล้วก็มีวาจาสิทธิ์นะฮะในการสั่งการหรืออาจจะบอกได้ว่าการตัดสินใจของคนที่เป็นข่านนั้นถือเป็นที่สิ้นสุดครับโดยเตมูจินนั้นได้เรียกระดมนะทำการประชุมของคนในเผ่ามองโกของตัวเองเนี่ยนะฮะเพื่อจะทำการคัดเลือกข่านของเผ่าและแน่นอนว่าคนที่ได้เป็นข่านนะครับคนแรกของเผ่ามองโกใหม่เนี่ยนะครับชื่อว่าเตมูจินครับเมื่อเตมูจินนะครับได้ขึ้นเป็นข่านของเผ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะความสัมพันธ์ของเตมูจินแล้วก็จาบูฮานะครับเพื่อนรักในวัยเด็กของเขาเนี่ยนะฮะก็กลับแย่ลงแล้วครับจาบูฮานี่เป็นหัวหน้าเผ่าจาลานะครับจาบูฮาเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเตมูจินนั้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วจาบูฮาเองเนี่ยจริงๆแล้วเขามีความเป็นเฮียนะฮะเขามีความเป็นพี่ใหญ่นะครับเขาต้องการทำตัวเป็นพี่ใหญ่นะครับเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาเนี่ยนะครับดังนั้นครับจาบูฮาจึงใช้วิธีการในการคอยกดขี่คอยข่มนะฮะเตมูจินเรียกได้ว่าขี่เตมูจินอยู่ตลอดเวลานะฮะในฐานะเผ่าที่ใหญ่กว่าเผ่ามองโกละครับเตมูจินนั้นรู้ดีนะครับถึงการเล่นการเมืองระหว่างเผ่านะครับดังนั้นครับเตมูจินก็ทำท่าทำทางเป็นยอมๆไปก่อนเนี่ยนะฮะซึ่งในลักษณะของการยอมของเตมูจินที่มีต่อเพื่อนคนนี้เนี่ยนะฮะก็คล้ายๆกับที่โจโฉนั้นทำทีเป็นยอมอ้วนเซี่ยวละครับโจโฉกับอ้วนเซี่ยวจริงๆก็เป็นเหมือนกับพี่เป็นน้องกันที่สนิทกันมากพอสมควรนะครับแต่ว่าอ้วนเซี่ยวนี่ชอบข่มโจโฉละครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะผมได้พูดเอาไว้ใน3 ก๊ก Express Season 2 EP 14นะครับมีโอกาสไปรับชมกันได้เนี่ยนะครับเตมูจินครับมาจึงทำท่าทำทีนะครับทำเป็นยอมไปก่อนเนี่ยนะฮะแต่แล้วครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนั้นก็เกิดขึ้นแล้วครับเมื่อคนในเผ่ามองโกของเตมูจินครับดันพลาดพลั้งนะครับพลั้งมือไปทำการสังหารนะครับน้องชายของจาบูฮาที่เป็นพี่ที่สนิทของเตมูจินเนี่ยนะซึ่งเป็นผู้นำเผ่าจาลาเนี่ยนะครับเพราะว่าเหตุผลของการแย่งฝูงม้ากันเนี่ยนะครับและนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับคือ turning point หรือว่าจุดพลิกผันของความสัมพันธ์นะฮะระหว่างเตมูจินนะครับกับจาบูฮานะและก่อให้เกิดสงครามครั้งใหญ่นะครับระหว่างเผ่าจาลาแล้วก็เผ่ามองโกใหม่นั่นเองนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1191 ซึ่งในขณะนั้นเตมูจินมีอายุได้ 29 ปีครับสงครามที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเนี่ยนะครับเราเรียกกันว่าสงคราม 13 ทัพครับซึ่งจาบูฮานั้นได้นำกองทัพได้นำกำลังนักรบของฝั่งเผ่าจาลานะครับแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 13 ทัพนะครับทำการโอบล้อมนะครับเผ่ามองโกแล้วครับและแน่นอนแล้วครับด้วยกำลังรบนะครับที่เหนือกว่าฝ่ายทัพของมองโกนี้ต้องพ่ายแพ้เรียกได้ว่าไม่เหลือชิ้นดีเลยเนี่ยนะฮะเตมูจินครับแหมไม่รู้จะทำยังไงครับจำใจจำยอมนะฮะจะต้องหาทางนะลี้ภัยทางการเมืองครับไปอาศัยอยู่กับโตกุรข่านแห่งเผ่าเคเรอิตซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของตัวเองนั่นเองครับซึ่งในเวลาต่อมานะครับอีกสักพักใหญ่เนี่ยนะครับเตมูจินครับก็เริ่มที่จะทำการฟื้นฟูนะครับเผ่ามองโกของตัวเองขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะครับแต่การตั้งเผ่ามองโกของเตมูจินครั้งใหม่นี่นะครับจะต้องแอบซ่อนนะครับที่ตั้งไม่ให้เผ่าจาลาของจาบูฮานะครับผู้ซึ่งเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเนี่ยนะได้ล่วงรู้นะครับเพราะว่า เตมูจินรู้ดีแล้วครับว่ายังไม่สามารถที่จะต่อกรนะครับกับจาบูฮาได้ จึงจำใจจำยอมที่จะต้องใช้กลยุทธ์ในการแอบซ่อนตัวเองไปก่อนพลางๆเนี่ยนะครับและในเวลาต่อมาครับในปีคริสตศักราช 1196 ซึ่งเตมูจินนั้นอายุเข้า 34 ปีครับเตมูจินก็ได้พบกับทูตของเมืองกิมนะฮะเนี่ยที่รับหน้าที่จากฮ่องเต้เมืองกิมนะฮะมาทำการเจรจาขอให้เตมูจินได้ทำการปราบเผ่าทาทาเอ๋อนะครับซึ่งเผ่าทาทาเอ๋อนี่เขาชอบไปปล้นนะฮะปศุสัตว์นะครับไปชิงสัตว์ที่ชาวเมืองกิมเลี้ยงอยู่เสมอเลยนี่นะครับฮ่องเต้กิมเนี่ยเขาพิจารณาแล้วว่ากองทัพทหารกิมนี้ไม่มีความชำนิชำนาญนะครับในการรบแถบทะเลทรายโกบีนะครับเขาจึงตัดสินใจนะครับที่จะส่งทูตนะครับมาเจรจาขอให้เตมูจินนั้นนำกำลังรบไปทำการสู้รบให้ในการนี้แหละครับเตมูจินนะครับเห็นเป็นโอกาสสบเหมาะนะครับในการสร้างความก้าวหน้าเพราะในตอนนั้นเมืองกิมมีอำนาจมากเลยทีเดียวแล้วครับเตมูจินครับจึงได้ทำการส่งทูตนะครับไปเจรจากับเผ่าเคเรอิตนะครับซึ่งมีโตกุลข่านเป็นหัวหน้าใหญ่เนี่ยนะฮะให้มาทำการร่วมรบเพื่อทำการสร้างเกียรติประวัติร่วมกันแล้วก็เป็นผลงานเนี่ยนะฮะซึ่งโตกุลข่านเองก็ตอบตกลงเตมูจินไปเนี่ยนะครับและเมื่อกองทัพนะครับของเผ่ามองโกลสนธิกำลังกับกองทัพของเผ่าเคเรอิตนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วกองทัพผสมนี้ก็ทำการออกเดินทางไปทำการปราบเผ่าทาทาเอ๋อแล้วครับและผลที่ออกมาก็คือเผ่าทาทาเอ๋อนั้นจะต้องแหมแตกพ่ายเอ๋อไปเลยละครับเรียกได้ว่าหลบลี้ภัยแตกกระสานซ่านเซนไปเลยทีเดียวแล้วครับฮ่องเต้เมืองกิมนะครับทรงดีพระทัยเป็นอย่างมากเลยครับจึงได้ทำการส่งทูตนะฮะที่ตัวเองแต่งตั้งเพื่อไปแจ้งข่าวแล้วครับให้เตมูจินได้ทราบว่าเตมูจินนั้นได้มีตำแหน่งเป็นผู้ปกครองของเผ่าทุกเผ่าในทุ่งหญ้าแต่ว่าเตมูจินนั้นแหมกลับรู้สึกวิตกกังวลแล้วก็หวาดระแวงในอาณาจักรกิมแล้วครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเตมูจินนั้นล่วงรู้มาสักพักแล้วเนี่ยนะครับว่าเตมูจินนั้นถูกสายลับนะครับจากอาณาจักรกิมนะครับทำการสอดแนมเป็นระยะระยะนะฮะดังนั้นครับเตมูจินจึงได้ทำการตัดสินใจแล้วครับที่จะพาพวกเผ่ามองโกของเขาเนี่ยนะฮะออกเดินทางอพยพอีกหนึ่งครั้งโดยตั้งใจแล้วครับที่จะไปให้ห่างอาณาจักรกิมให้มากที่สุดเลยล่ะครับแต่ทว่าละครับการเคลื่อนคนนะฮะอพยพชนเผ่ามองโกในครั้งนั้นเนี่ยนะครับทำให้เผ่าจาลานะครับซึ่งเป็นคู่แค้นนะครับของเผ่ามองโกเนี่ยล่วงรู้นะครับตำแหน่งที่ตั้งของเผ่ามองโก ซึ่งนั่นทำให้จาบูฮานะครับผู้นำเผ่าจาลานะครับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของเตมูจินนี้ซึ่งมีความแค้นต่อเผ่ามองโกเป็นอย่างมากได้ทำการเจรจารวมพลคนเกลียดเตมูจินครั้งใหญ่ครับซึ่งการรวมตัวในครั้งนั้นจาบูฮานั้นสามารถรวมได้ถึง12เผ่าด้วยกันละครับและเมื่อรวมพลกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะในปีคริสตศักราช 1201 ซึ่งในขณะนั้นครับเตมูจินนั้นมีอายุได้ 39 ปี กองทัพของเผ่าทั้ง 12 ได้ทำการบุกโจมตีเผ่ามองโกนะครับซึ่งเตมูจินนั้นเป็นหัวหน้าใหญ่นะฮะซึ่งนักประวัติศาสตร์เรียกสงครามในครั้งนั้นว่าสงคราม 12 เผ่า แต่สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะครับกองทัพของเตมูจินแห่งเผ่ามองโกนี้กล้าแกร่งขึ้นมากแล้วละครับซึ่งนั่นทำให้สงคราม 12 เผ่าในครั้งนั้น ผู้ที่สามารถมีชัยชนะได้เนี่ยนะครับก็คือฝ่ายของเผ่ามองโกของเตมูจินนั่นเองครับทัพผสมนะครับของเผ่าทั้ง 12ครับค่อยๆถูกปราบลงเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะฮะซึ่งกองทัพของมองโกนี้สามารถที่จะเอาชนะเผ่าทาทาเอ๋อนะครับจนกระทั่งเผ่าทาทาเอ๋อนี้จะต้องแตกกระสานซ่านเซนนะฮะไปเลยทีเดียวแล้วครับนั่นทำให้เผ่าเล็กๆที่เหลือเนี่ยนะฮะเห็นเป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็ จำนวนมากเลยเนี่ยนะฮะทำการยอมสวามิภักดิ์แล้วครับแล้วก็มารวมตัวกันนะฮะที่เผ่ามองโกแล้วครับแล้วก็ทำให้เผ่ามองโกนั้นมีความกล้าแข็งขึ้นเรื่อยๆมีการขยายจำนวนประชากรขึ้นเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นการรวมเผ่าเล็กๆเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวละครับเมื่อทัพของ12เผ่านะครับเกิดการเพลี่ยงพล้ำนะครับก็ทำให้เกิดการหนีตายกันจ้าละวันละครับซึ่งเตมูจินนี้ก็ไม่รอช้าใช้จังหวะที่ฝ่ายศัตรูนะครับกำลังเสียขวัญอยู่เปลี่ยนจากกลยุทธ์การตั้งรับเป็นกลยุทธ์ในการบุกในทันทีครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยนะครับเผ่าเคอริอิตนะครับทำการร่วมมือแล้วครับกับเผ่ามองโกแล้วฮะในการปราบชนเผ่าต่างๆด้วยกันแล้วนี่นะฮะโดยเผ่าเคอริอิตของพ่อบุญธรรมเตมูจินนะฮะอย่างโตกุรข่านนี้ก็สามารถที่ทำการปราบเผ่าจาลาแล้วก็ทำการจับตัวนะครับจาบูฮาเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับของเตมูจินเอาไว้ได้ละครับและเมื่อโตกุรข่านครับสามารถที่จะทำการจับตัวจาบูฮานะครับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของเตมูจินไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโตกุรข่านก็ทำการส่งตัวจาบูฮานะครับให้กับเตมูจินนะครับเพื่อให้เตมูจินนั้นได้ทำการตัดสินโทษละครับเมื่อเตมูจินนะครับได้รับตัวของจาบูฮาที่เรียบร้อยแล้วเตมูจินครับมาทำการตัดสินใจในอีกรูปแบบหนึ่งเลยละครับเพราะว่าเตมูจินนั้นไม่ได้ทำอะไรจาบูฮาเลยละครับโดยเตมูจินนั้นได้ทำการส่งตัวจาบูฮานะครับให้กับเผ่าเคเรอิตนะครับเพื่อไปทำการอบรมบ่มนิสัยเลี้ยงดูนะให้เป็นคนดีสมัยละครับก็เรียกได้ว่าเตมูจินนี้ไม่ใช่คนที่ใจไม้ไส้ระกรรมซะทีเดียวละครับเป็นนักการเมืองและนักปกครองนักการทหารในเวลาเดียวกันนะครับในเวลาต่อมาครับเตมูจินนั้นนำกองทัพของมองโกไปทำการปราบทัพนะฮะของเผ่าทาทาเอ๋อนะฮะได้อย่างเด็ดขาดแล้วครับโดยเผ่าทาทาเอ๋อนี้ได้ทำการยอมแพ้ต่อเผ่ามองโกอย่างราบคาบนะฮะเรียบร้อยเลยจริงๆคราวนี้เนี่ยนะฮะเมื่อเผ่ามองโกนะครับสามารถเอาชนะเผ่าทาทาเอ๋อได้อย่างเด็ดขาดแล้วเนี่ยนะครับเตมูจินนั้นก็มีสิทธิ์แล้วครับที่จะใช้กฎบรรพบุรุษนะฮะที่มีอยู่เนี่ยนะครับเพื่อกระทำต่อเผ่าทาทาเอ๋อแล้วครับซึ่งผมขออธิบายถึงกฎบรรพชนก่อนเนี่ยนะฮะกฎบรรพชนของเผ่ามองโกเนี่ยว่าไว้ว่าเมื่อเผ่ามองโกสามารถเอาชนะเผ่าใดได้แล้วเนี่ยนะครับให้เผ่ามองโกนั้นทำการประหารนะครับคนในเผ่าที่พ่ายแพ้ไปไม่ให้เหลือเลยนะครับแต่ในสถานการณ์เช่นนี้ครับเตมูจินนั้นเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวเป็นอย่างมากแล้วครับไม่ใช่ใช้แต่กำลังแล้วครับแต่เขาเป็นคนมีสมองนะฮะเตมูจินครับผู้นำเผ่ามองโกทำการตัดสินใจครับยกเลิกแล้วครับกฎบรรพชนข้อนั้นแล้วครับแล้วก็ประกาศว่าคนในเผ่าทาทาเอ๋อนั้นคือราษฎรของเตมูจินด้วยจะต้องดูแลเป็นอย่างดีซึ่งการตัดสินใจในครั้งนั้นเนี่ยนะครับทำให้เผ่าต่างๆนะครับที่เป็นศัตรูกับเผ่ามองโกของเตมูจินมาอยู่แล้วเนี่ยนะครับเกิดอาการตัดสินใจอยู่มากเลยนะครับที่จะมาทำการสวามิภักดิ์แล้วก็มีหลายเผ่าเข้ามาสวามิภักดิ์แล้วก็ทำการเข้าร่วมกับเผ่ามองโกมากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับการเติบโตของเผ่ามองโกนั้นส่งผลทำให้เกิดความกังวลแล้วครับเป็นอย่างยิ่งเลยต่อความมั่นคงของเผ่าเคเรอิตนะครับซึ่งเป็นเผ่านะครับของโตกุรข่านพ่อบุญธรรมของเตมูจินนะครับโดยเมล็ดพันธุ์แห่งความหวาดระแวงนี้ได้เริ่มมีการปลูกถ่ายนะครับโดยเชลยศึกอย่างจาบูฮานะครับเข้าไปในหัวใจแล้วครับของโตกุรข่านผู้นำของเผ่าเคเรอิตซึ่งทำการชุบเลี้ยงเชลยศึกคนนี้ไว้เป็นอย่างดีครับสิ่งนี้ครับส่งผลให้ในการศึกที่เผ่ามองโกนั้นร่วมมือกับเผ่าเคเรอิตในช่วงเวลาต่อมาก็คือในปลายปีคริสตศักราช 1202 ซึ่งเผ่ามองโกนั้นทำการร่วมมือกับเผ่าเคราอิตนะครับในการยกทัพผสมครับไปปราบเผ่าไนแมนครับซึ่งในขณะนั้นครับเผ่าเล็กๆเนี่ยแทบจะไม่เหลือแล้วครับคุณผู้ชมครับเหลือแต่เผ่าใหญ่ๆนะครับซึ่งมีการทำการรบเพื่อทำการรวมตัวกันโดยธรรมชาติแล้วก็โดยการสู้รบเนี่ยนะฮะค่อยๆดูดเข้าหากันจนกระทั่งสุดท้ายมีเผ่าใหญ่ไม่มากนะครับนักรบของเผ่ามองโกนะฮะของเตมูจินนี้มีจำนวนทั้งหมดประมาณ 20,000 นายนะครับร่วมมือกับนักรบของเผ่าเคเรอิตนะครับจำนวนประมาณ 20,000 นายเช่นเดียวกันครับทำการนะฮะรวบรวมกันแล้วก็บุกไปตีเผ่าใหญ่นะครับอย่างเผ่าไนแมนนะครับซึ่งมีกำลังนักรบเนี่ยประมาณ 30,000 นายครับซึ่งในคราวนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นศึกที่ชี้ชะตาอำนาจในทุ่งหญ้าผืนใหญ่แห่งนั้นเลยทีเดียวละครับคุณผู้ชมครับการสู้รบในครั้งนั้นเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามีความสูสีเป็นอย่างมากในระยะแรกละครับแต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะฮะแหมมีคนหักเหลี่ยมโหดแล้วครับเผ่าเคเรอิตละครับของโตกุรข่านก็ได้ทำการสั่งการแล้วก็มีคำสั่งโตกุรข่านให้ทำการถอนกำลังนะฮะอย่างเงียบๆนะครับซึ่งเผ่ามองโกเตมูจินนั้นไม่ได้ทราบเรื่องนี้เลยเนี่ยครับก็ทำการรบไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งนั่นทำให้ละครับการรบในคราวนั้นเนี่ยนะฮะเผ่ามองโกละครับจะต้องพ่ายแพ้อย่างย่อยยับต่อเผ่าไนแมนครับและในเวลาต่อมาในปี 1203 เนี่ยนะครับก็เกิดการปะทะครั้งใหญ่ละครับของ2เผ่าใหญ่นะครับโดยเผ่าเคเรอิตนะฮะนั่นก็คือเผ่าของโตกุลข่านครับได้รับการยั่วยุจากจาบูฮานะฮะผู้เป็นเชลยศึกคนเก่งของโตกุลข่านนี้บอกว่าให้ทำการบุกไปโจมตีเผ่ามองโกของเตมูจินแหมเริ่มกำเริบเสิบสารซึ่งศึกในคราวนั้นเกิดความเสียหายทั้งคู่เลยทีเดียวแล้วครับแล้วก็น้องสาวของเตมูจินนะครับที่ชื่อว่าเตมูลุนเนี่ยนะครับจะต้องเสียชีวิตไปในการนี้ด้วยนะครับเผ่ามองโกนั้นแหมย่อยยับพอสมควรแล้วครับเสียไพร่พลไปกว่า60%เลยทีเดียวเหลือนักรบที่ยังรอดชีวิตอยู่ประมาณเพียงแค่ 4,000 คนเท่านั้นเองละครับเตมูจินครับจึงได้ตัดสินใจนะครับที่จะพาชาวมองโกแล้วครับที่เหลือนะอพยพไปทางทิศตะวันออกแล้วครับของทะเลทรายซึ่งเตมูจินนั้นรู้สึกชอกช้ำเป็นอย่างมากแล้วครับแต่ว่าเขาก็ถึงแม้ว่าจะชอกช้ำแต่ก็ไม่ได้ท้อแท้อะไรครับกลับนะฮะที่จะเก็บความเจ็บปวดรวดร้าวครั้งนี้ให้เป็นแรงพลังที่จะทำการมุ่งไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่นและกล้าหาญครับเวลาก็ผ่านไปครับจนกระทั่งถึงปลายปีนะฮะในปีเดียวกันนี่นะครับเตมูจินครับก็ได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแล้วครับเตมูจินเนี่ยนะครับก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับแล้วก็สามารถที่จะได้รับความร่วมมือแล้วก็ประสบความสำเร็จในการรวบรวมนักรบนะฮะจากเผ่ามองโกขึ้นอีกครั้งเนี่ยนะฮะโดยในคราวนี้เนี่ยเตมูจินได้ทำการวางแผนอย่างรัดกุมนะครับแล้วก็ได้นำนักรบนะครับของเผ่ามองโกนี้ไปทำการบุกโจมตีนะครับเผ่าเคเรอิตนะฮะแล้วก็ในคราวนี้เนี่ยนะครับเตมูจินก็สามารถที่จะทำการปราบนะครับเผ่าเคเรอิตได้อย่างราบคาบเลยทีเดียวแล้วครับจนมีชาวเผ่าเคเรอิตบางส่วนนะครับจะต้องหนีไปอยู่ที่เผ่าไนแมนครับและในปีถัดมาครับซึ่งในขณะนั้นเตมูจินนั้นอายุได้ 42 ปีแล้วเตมูจินนั้นก็ได้ทำการรวบรวมนะครับแล้วก็นำทัพนะฮะนักรบเผ่ามองโกเนี่ยบุกไปโจมตีเผ่าไนแมนอีกครั้งซึ่งในคราวนี้เนี่ยนะครับเผ่ามองโกเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะแล้วก็สามารถที่จะปราบนะครับเผ่าไนแมนได้อย่างราบคาบเลยทีเดียวแล้วครับซึ่งนั่นส่งผลทำให้เผ่าอื่นนะครับที่เหลือเนี่ยไม่กล้านะฮะที่จะมาหือมาอือนะฮะกับเผ่ามองโกแล้วครับแล้วเตมูจินก็ไม่จบเพียงแค่นั้นละครับเขาขยายผลนะฮะเขาไม่ได้หยุดเลยนะฮะเขาใช้โมเมนตัมในครั้งนี้ทำการเร่งทัพนะครับไปทำการปราบเผ่าอื่นนะฮะแทบทั้งหมดทุ่งหญ้าเลยทีเดียวแล้วครับจนกระทั่งเกิดเสถียรภาพนะครับเกิดการรวมเผ่าเกิดขึ้นนะเป็นเผ่ามองโกที่ยิ่งใหญ่แห่งทุ่งหญ้านั่นเองครับและหลังจากที่เตมูจินครับได้ใช้ความมุ่งมั่นแล้วก็ความพยายามแล้วก็ความปราดเปรื่องทั้งหลายเนี่ยนะฮะจนกระทั่งสามารถได้ทำการรวบรวมชนเผ่าต่างๆนะครับเข้าด้วยกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว 2 ปีต่อมาครับเตมูจินก็ได้สถาปนาตนเองนะครับขึ้นเป็นชิงกิสข่านนะครับหรือที่ชาวตะวันตกนะครับออกเสียงนะฮะในสำเนียงลักษณะการอ่านแบบเปอร์เซียนะครับว่าเจงกิสข่านแล้วเตมูจินหรือว่าเจงกิสข่านนี้ครับก็ได้ทำการยกระดับให้เผ่ามองโกผู้เร่ร่อนนะครับได้เป็นเผ่าที่มีแหมรากฐานลงหลักปักฐานสักทีแล้วครับแล้วก็ได้ทำการสถาปนาความยิ่งใหญ่นะครับให้กับชนเผ่ามองโกโดยสร้างนะครับให้เป็นอาณาจักรมองโกซึ่งมีการกำหนดกฎหมายมีการสร้างนะฮะกำหนดอักษรภาษามองโกขึ้นเป็นของตนเองซึ่งสิ่งนี้ครับสามารถที่จะทำการสะท้อนนะครับให้เห็นถึงความมั่นคงภายในความมั่นคงทางอำนาจอย่างยิ่งยวดนะครับของอาณาจักรที่เริ่มสร้างวัฒนธรรมให้เห็นเป็นที่ประจักษ์นั่นเองครับเรื่องราวจุดกำเนิดนะครับของเจงกิสข่านนะครับได้ให้แง่คิดในเรื่องของการเมืองการปกครองการบริหารได้อย่างชัดเจนเลยนะครับคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในยุคที่มีการแย่งชิงอำนาจในยุคของการไร้เสถียรภาพแต่เจงกิสข่านครับสามารถที่จะทำการยกระดับเผ่าของตนเองที่ไม่ใช่เผ่าใหญ่เนี่ยนะฮะเป็นเผ่าเล็กๆนะฮะแล้วก็ไม่ใช่เผ่าชั้นนำอะไรเลยนะฮะให้กลายเป็นเผ่าที่สามารถที่จะรวบรวมดินแดนในแถบนั้นได้สำเร็จครับและหากคุณผู้ชมนะครับอยากจะฟังเรื่องราวตำนานประวัติศาสตร์อะไรก็ตามนะฮะก็สามารถที่จะพิมพ์มาบอกได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับและถ้าหากคุณผู้ชมนะครับรู้สึกชื่นชอบนะฮะคลิปนี้ว่าเห็นว่ามีประโยชน์เนื้อหาคลิปมีประโยชน์เนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะทำการกดแชร์ได้เลยเนี่ยนะครับเพื่อให้คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆของทุกคนได้เนี่ยนะฮะพบกันใหม่คราวหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับ